นะคะ อิทธิพลนี้ 3 เดือนนะคะ รุ่งอรุณหมายเลข 1นะคะ มีการเริ่มต้นที่สดใสเกิดขึ้นภายใน 3 เดือนนี้นะคะ เป็นทิศทางที่ดีแบบชุ่มฉ่ำใจเลยทีเดียว แล้วก็โลกของฉันนะคะ คุณจะรู้สึกแฮปปี้มีความสุขความสบายใจ เหมือนโลกทั้งใบเป็นของคุณเลยทีเดียว อันนี้คืออะไร จะมีในเรื่องของการถูกบีบให้จนตรอกนะคะจนมุมจักรวาลนะคะ จะทำให้คุณต้อนคุณไปจนมุม ถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ แล้วก็ทำให้คุณได้เสียสละนะคะ กับบางเรื่องนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีบางเรื่องให้คุณได้เสียสละ แต่ผลลัพธ์ที่ดีๆเนี้ยของการเสียสละนี้จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่คุณมุ่งมั่น แต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นแน่นอนนะคะ คุณอาจจะเจอแรงกดดัน คุณอาจจะเจอทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ในที่สุดคุณจะสำเร็จภายใน 3 เดือนนี้ค่ะ โชคดีนะคะ